สวัสดีครับ เจอกันกับ Aomsin for fun and variety นะครับ คลิปนี้ผมมี เรื่องดีๆนะครับ โปรดีๆมาแบ่งปันนะครับ สำหรับ สมาชิก ท่านผู้ชม ที่ใช้ซิม วัน ทู Call อยู่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผม นานแล้วแหละ ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับ ซิม True Move เนาะนะครับ True Move H แบบเติมเงินนะครับนะก็ได้รับความสนใจจาก ท่านผู้ชมนะครับบน YouTube Channel Aomsin for fun and variety เป็นอย่างมากนะครับนะคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เน็ต เติมเงินนะครับนะซิมเติมเงิน วัน ทู Call นะครับความเร็วเน็ตหนึ่งเมกนะครับ ไม่ลดสปีด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบเก้า บาทนะครับ ตามที่เห็นอยู่หน้าจอนี่เลย แต่ต้องออกตัวไว้ก่อนเนาะนะครับเนาะ ใช้ได้เป็นบางซิมเท่านั้นนะครับ ใช้ได้เป็นบางซิมเท่านั้นไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมดนะครับไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมด ต้องย้ำนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ทุกเบอร์นะครับ ก็ เบอร์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ใช้เป็นระยะเวลามาแล้วกว่าปีหนึ่งนะครับนะนะ จึงใช้ได้นะแล้วก็มีข้อความตอบเอ่อจากทางศูนย์ วัน ทู Call เนาะส่งข้อความมาให้ จึงสามารถใช้ได้ แล้วก็มีบางเบอร์นะครับที่ไม่ได้รับข้อความอะไรเลยนะครับผมแนะนำให้เพื่อน คนใกล้ชิดนำไปใช้งานก็ใช้ได้เช่นกันนะครับนะ แต่คนที่ไม่ได้รับข้อความตอบรับนะครับข้อความอะไรนะข้อความแนะนำอะเนาะจาก วัน ทู Call นะครับก็ ก็ใช้ได้อยู่แต่ใช้ได้ไม่ ไม่ตลอดนะครับก็คือใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งพอเดือนถัดไปเนี่ย คือจะ ความเร็วจะต่ำลงอะไรประมาณนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับ ข้อความ แนะนำโปรแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ได้ตลอดเลยนะครับผม ซึ่ง ผมมีเบอร์ วัน ทู Call อยู่สองเบอร์ซึ่งก็ เบอร์ที่ผมใช้ประจำอยู่เนี่ยก็ก็ใช้โปรนี้แหละครับหนึ่งเมกไม่ลดสปีดนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบเก้าบาทนะครับ ก็ตามที่เห็นอยู่หน้าจอเลยนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็โทรออกนะครับผม ซึ่งผมก็ยังใช้ใช้อยู่นะนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ซิมที่สองนะครับที่ผมได้รับข้อความ โปรแนะนำจาก วัน ทู Call เนาะ เขาบอกว่าใช้ได้ถึงวันที่ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคมเท่านั้นนะครับ แต่อีกเบอร์หนึ่งเป็นซิมหนึ่งนะครับของผมก็ ใช้มาสองปีแล้วนะครับก็ยังใช้ได้อยู่ตลอดกับโปรนี้นะครับ เพียงสิบเก้าบาทแล้วก็ไม่ใช่ยี่สิบห้าบาทในวงเล็บที่เขาข้างหลังเนาะนะครับจากยี่สิบห้าบาทราคาปกติเนาะของผมใช้ในราคาเก้าบาทนะครับถ้ารวมแวตรวมภาษีแล้วก็ประมาณยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ข้อความที่เห็นอยู่ตรงนี้ขึ้นอยู่ซิมสองนะครับ ส่วนซิมหนึ่งที่ผมใช้โปรนี้อยู่ก็ ใช้เรื่อยๆนะครับบางทีถ้าโปรรายเดือนผมหมดผมก็กลับไปใช้ซิมหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้โปรนี้แหละซึ่งใช้ได้ดีจริงๆครับนะก็นำมาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังเพื่อจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะครับสวัสดีครับ